สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย 3 บ้านฟากนา จังหวัดเลย กับผมชื่อเด็กชายทิติชัยเสียคภพครับ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงทิติการสิงห์มณีค่ะ
กับผมชื่อเด็กชายภาสกรสิงห์ครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง การแยกสารในชีวิตประจำวัน เชิญรับชมได้เลยค่ะ คุณลุงอยู่ในครัวนี่นา เอ๊ะ แปลกจังไม่เคยเห็นคุณลุงเข้าครัวมาก่อนเลย
จริงด้วย กันก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน คุณพ่อทำอะไรอยู่เหรอครับ
โอ๊ะกันใบตองมาช่วยหน่อยสิ คุณแม่เขาฝากตัดของในห้องครัวหน่อยน่ะ แต่พ่อไม่รู้ว่าต้องทำไงน่ะสิ
แล้วจะจัดอะไรดีล่ะครับ แล้วจะแยกอะไรดี
พ่อก็ไม่รู้สิว่าอันไหนวางไว้ตรงไหนน่ะ
อ้าว แล้วจะทำยังไงดีกันล่ะคะ
งั้นเอาตามที่ลุงถนัดดีกว่า จัดแยกตามสมบัติของสารก็แล้วกัน
สมบัติของสารเหรอ
สารเป็นเศรษฐีเหรอคะ มีสมบัติด้วย
สารก็หมายถึงสสารหรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา แต่ละชนิดมีสมบัติที่เราสังเกตได้ เช่น สี กลิ่น รส สมบัติของสารที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ง่าย ก็อย่างเช่น สถานะของสารแบ่งออกเป็น3สถานะ โดยแต่ละสถานะก็มีสมบัติเฉพาะตัวแตกต่างกันไป
มีอะไรบ้างเหรอคะคุณลุง
สมบัติของแข็งคือสารที่มีรูปร่างคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง มีอนุภาคจัดเรียงกันแน่นเป็นระเบียบ เช่น ไม้ หิน หรือเหล็ก สมบัติของเหลวคือสารที่สามารถไหลได้ เปลี่ยนรูปร่างไปตามภาชนะที่บรรจุ มีอนุภาคที่ไม่ยึดติดกันจะมีแรงดึงดูดให้เคลื่อนที่ได้ในระยะใกล้ จึงมีปริมาณคงที่เช่น น้ำหรือน้ำมัน สมบัติของก๊าซคือสารที่มีลักษณะความฟุ้งกระจายของภาชนะที่บรรจุ อนุภาคอยู่ห่างกันและเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทาง เช่น อากาศ หรือแก๊สหุงต้ม
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
เฮ้ย ทำไงดีล่ะเนี่ย
ดูสิใบตองซุ่มซ่ามจังเลย
จริงสิ เอาไปตากแดดก็ได้มั้ง
นี่มันเกลือนะใบตอง ไม่ใช่ผ้าสักหน่อย มันละลายน้ำหมดแล้ว
วิธีที่ใบตองบอกก็ใช้ได้นะ เรียกว่าการแยกสาร
เอ๊ะทำได้ด้วยเหรอคะคุณพ่อ
ได้สิ การแยกสารมีหลายวิธีนะ เช่นการกลั่นกรอง การระเหย หรือการตกตะกอน เกลือที่ละลายน้ำ ถ้าเราทำให้ระเหยออกไป ก็จะทำให้ เหลือเกลือเอาไว้ ได้ไงล่ะ
เห็นไหมกันใบตองไม่ได้มั่วสักหน่อย
แล้วเราก็สามารถใช้วิธีนี้ทำสีผสมอาหารได้ด้วยนะ
จริงเหรอครับ ทำยังไงเหรอครับ
ก่อนอื่นก็เตรียมพวกพืชผักที่มีสวยงาม มาอย่างดอกอัญชัน แครอท ใบเตย มะเขือเทศ หรือกำหลำม่วง แล้วก็ตัวทำละลายอย่างน้ำร้อน น้ำมันพืชหรือเอทิลแอลกอฮอล์
เอทิลแอลกอฮอล์คืออะไรเหรอคะ
คือแอลกอฮอล์ล้างแผลยังไงล่ะ แต่ตอนนี้เราใช้แค่น้ำร้อนกับน้ำมันพืชก็พอ จากนั้นก็ง่ายๆ เอาพวกพืชผักมาทำเป็นชิ้นๆ เอาไปใส่ในตัวทำละลาย สีก็จะถูกสกัดออกมาแล้ว ตรงนี้ตัวทำละลายแต่ละตัว ความสามารถในการทำละลายไม่เหมือนกัน เราลองสังเกตดูนะว่า ตัวทำละลายตัวไหน สามารถทำละลายได้ดีกับผักชนิดไหน
โอ้โห DIY ง่ายนิดเดียว ใครๆก็ทำได้
เข้าใจแล้วค่ะ ง่ายๆ ไม่ยากเลย น้ำปลาเป็นของเหลวก็แยกมาทางนี้
นี่น้ำตาลทราย ส่วนนี้ก็พริกไทย ฮัชชิวฮัชชิว พริกไทยเป็นก๊าซเหรอครับคุณพ่อ มันฟุ้ง มันฟุ้งได้เหมือนกันเลย
ไม่ใช่จ้าถึงแม้ว่าพริกไทยอ่ะจะมีขนาดเล็กแค่ไหนก็ตาม ก็จะมีสถานะเป็นของแข็งนะ ถ้าของที่เป็นสถานะก๊าซต้องเป็นพวกแก๊สหุงต้มพวกนั้นน่ะ
หรือว่าแบบนี้
น่าเกลียดใบตอง ฮะคุณแม่กลับมาแล้ว
มาแล้วแย่แล้ว ยังไม่ได้จัดของเลย